ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะง่ายหรือเปล่าแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือเรื่องของการขุดเหง้าแล้วที่มันสวยคืออะไรรู้ไหมมันมีความนุ่มใบมันก็นุ่มๆถ้าใครจับนะ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราอันนี้ลุงกลมอยู่กับไผ่ผากด่างปรีดีครับ ตัวนี้คือเรายังไม่มีนะมีสองกอ <laughs> ยังไม่ค่อยมีแต่กำลังนำเสนอว่านี่ได้หนอมาสองหนอมันสวยมากตอนนี้นะ เราจะเรียกว่าตัวไหนมันดีกว่าตัวไหนนี่ก็ถือว่าแล้วแต่คนชอบแต่ตัวเนี้ย หลายคนก็บอกว่ามันยังไม่มีจำนวนนะอันนี้ด่างแปลกนะถ้าเกตดีๆนะมันออกขาวนะด่างมีความขาวแต่มันไม่ได้ขาวเพละนะอันนี้มันออกทองทองถ้าเทียบกับตัวนี้อ่ะคุณย้อนมาดูตัวนี้ ลองมาเทียบกันดูนะครับอันนี้เราอยากจะมาเทียบให้ดูอันนี้มาสองใบนะอันนี้อะไรนี่ด่างกัญจนานะครับอันนี้ก็ปลูกไว้โอ้โหกำลังสวยเลยเอามาเทียบดูนะครับอันนี้จะมีโทนเห็นไหมชัดๆก็ชัดเลยเห็นไหมเนี่ยโทนเขาจะออกทองทองกว่านะครับ โทนของด่างปีดีด่างปีดีจะโทนทองกว่านะไม่ใช่ด่างกัญจนาทองกว่านะจะบอกว่าไอ้ด่างปีดีอ่ะมันออกโทนทองทองด้วยนะนี่เห็นไหม ก็สวยสวยงามแล้วก็ยังมีน้อยเท่าที่ฟังนะอันนี้ก็ต้องให้เครดิตเราได้มาจากสวนคุณเก๋นะสวนคุณเก๋แต่ว่าไปตามอีกเราอยากได้มาแล้วมันเหลือไม่กี่ต้นปรากฏว่าเขาก็ไม่เอาแล้วคือเขาไม่ยอมขายแล้วเพราะว่าเขาจะต้นพันธุ์เขาจะแย่เอาถ้าเกิดขุดเยอะๆนะก็เราก็เลยพยายามหาจากแหล่งอื่นอยู่ก็ทำท่าเหมือนจะมีคนใจปั้มสู้นะครับแต่ว่าเราก็กำลังจะทำตัวนี้กันอยู่นะครับเนี่ยตัวนี้มันมีข้อเด่นคืออะไรดูสิลำตรงนะครับตรงแล้วลำโตมากแล้วเป็นไผ่ตระกูลไผ่ผาก นะโตเนี่ยไหมครับโตใหญ่กว่านี้อีกก็มีนะครับอันนี้ก็เขาให้เครดิตคุณปรีดีพิทักษ์ซึ่งเขาก็อยู่แถวใกล้ๆบ้านคุณเก๋นั่นแหละนะครับก็รู้ว่าท่านนี้เป็นคนเก็บได้แล้วเขามีปลูกกอแม่เป็น 10-20 ปีแล้ว แล้วก็ถือว่าเป็นคนที่ทำตัวนี้เยอะแต่ก็ยังไม่ค่อยแพร่หลายมากแต่ละคนก็มีกันไม่เท่าไหร่นะครับมีไม่เท่าไหร่หมายความว่าต้นสองต้น มืออาชีพยังไงก็ยังแค่ต้นสองต้นเราก็พยายามเร่งจำนวนอยู่นะครับส่วนใหญ่วิธีการขยายพันธุ์ตัวนี้คือด่างปีดีนี่ก็คือการขุดเหง้าล่ะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครจะตอนอะไรก็คงจะได้บ้างนะครับก็ไม่แน่ใจว่ามันจะง่ายหรือเปล่าแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือเรื่องของการขุดเหง้าแล้วที่มันสวยคืออะไรรู้ไหมมันมีความนุ่มใบมันก็นุ่มๆถ้าใครจับนะแต่สำคัญคือลุงจับอยู่คนเดียวมันใบนุ่มๆเหมือนกำมะหยี่เนี่ยนุ่มดี แล้วที่เห็นของภาพในสวนคุณเก๋คือลำตรงเป๊ะ ข้อเด่นของเขาคือลำตรงเป๊ะ ซึ่งถ้าเกิดเทียบกับไผ่ด่างตัวอื่นเช่นด่างกาญจนาหรือด่าง ทองพระภูมิอันเดียวกันนะหรือไม่ก็ด่างบะจ่างลำมันจะไม่ค่อยตรงเป๊ะตัวนี้ตรงเป๊ะเป็นไผ่ผากซึ่งน่าสนใจนะแต่ส่วนใหญ่ก็คือใช้ประดับแหละถ้าคนถามว่ากินได้ไหมก็กินได้แล้วลำไปใช้ประโยชน์ได้ไหมก็ได้แต่ว่าจริงๆแล้วมูลค่าณปัจจุบันเนี่ยตัวนี้ยังถือว่าเป็นของที่เป็นตัวครีมเป็นตัว top อยู่นะครับอันนี้ก็นำเสนอจริงๆก็เคยนำเสนอไปครั้งหนึ่งมั้งให้รู้จักกันตอนนี้กอนี้เริ่มตั้งเป็นฟอร์มดีๆสวยๆแล้วครับด่างไผ่ผากด่างปรีดีครับขอบพระคุณนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ